สำหรับในคลิปนี้นะคะ ชาวเมษนะคะจะรับทราบข้อมูลในเรื่องการงานการเงิน เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังมกราคมนะคะ รวมถึงเนื้อหาพิเศษในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการย้ายของดาวมฤตยูในปี 65 นะปีนี้นะคะ ว่าจะส่งผลกระทบเรื่องอะไรบ้างนะคะ ใครสนใจรายละเอียดก็สามารถติดตามฟังได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีเมษก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีดูจากวันเกิดคือ 13 เมษายนถึง 16 พฤษภาคมนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องของเรานะคะเป็นคอนเทนต์นะเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการตีความดวงดาวเรื่องการพยากรณ์นะคะ ว่าเวลาดาวขยับย้ายนะคะ ส่งผลกระทบกับพวกเราเรื่องใดอย่างไรบ้างนะคะ ฟังไว้เป็นข้อมูล ฟังไว้ประดับความรู้นะคะ ใครสนใจก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับในครึ่งเดือนหลังมกราคมนะคะ ดวงดาวไปรวมอยู่ในภพสุภะเยอะนะคะ ก็คือ3 4 6นะคะ อยู่ในภพสุภะของพวกเราชาวเมษนะคะ ดาวอังคารนะคะ เป็นดาวประจำตัวของพวกเราณเดือนนี้นะคะ มีกำลัง ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อยู่ในภพเรือนที่ดีด้วยนะคะ ดังนั้นชาวเมษนะที่รู้สึกเบื่อท้อเซ็งก็จะดีขึ้นเรื่องของสุขภาพร่างกายที่บางคนประสบปัญหาอยู่นะคะ ก็ถือว่ามีทิศทางแนวโน้มนะคะที่ดีขึ้นนะคะ ต่อกันหลายช่องสำหรับดาวประจำตัวนะคะ ดาวอังคารนะคะอยู่ในภพสุภะนะคะ มีแนวโน้มในเรื่องของการได้รับโอกาสนะคะ การได้มีแนวทางในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้า อาจจะมาจากในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ อาจจะมาในเรื่องของตัวเราเองก็ได้นะคะ การศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ เรื่องของการเข้าไปอยู่ในสังคม การมีความสนใจในสิ่งอะไรใหม่ๆนะคะ เข้ามาสู่ชีวิตนะคะ นอกจากนี้นะคะ มรณะนะคะ มาเป็นสุภะนะ เพราะว่าดาวตัวเราเนี่ยเป็นตัวแทนตัวเรากับมรณะเป็นดาวเดียวกัน เรื่องของการเดินทางไกลนะคะ อาจจะมีเข้ามาแต่เป็นการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ การเดินทางที่ มีมาพร้อมเรื่องของความดีอะความที่ไปแล้วได้อะไรมานะคะ เรื่องของการเดินทางแล้วได้โชคลาภได้โอกาสได้อะไรเงี้ยนะคะ มีโอกาสอย่างเงี้ยดีๆเข้ามานะคะ การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เขาเรียกว่าได้มาซึ่งโอกาสดีๆนะคะ มีคนมานำเสนอ มีคนมาชักชวนนะหรือมีแนวโน้มที่จะได้รับข้อเสนอดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีศักดิ์สูงกว่านะคะ เรื่องของคนที่มีอำนาจเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆ มาเป็นประโยชน์ให้กับพวกเราชาวเมษนะคะสำหรับดาวที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเนี่ยค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ดาวที่เป็นเจ้าเรือนสุภะก็ไปเป็นลาภผลด้วยชาวเมษเนี่ยมีแนวโน้มในเรื่องของการขยับขยายนะคะ ในเรื่องของการงานไปข้างหน้านะคะ สอดคล้องกับเรื่องทางการเงินนะคะ ดาวการเงินเป็นมหาจักรอยู่ในภพสุภะนะคะ ชาวเมษเนี่ยมีดาวการเงินกับดาวคู่ครองนะคะเป็นดาวเดียวกันดังนั้นใครที่มีมาตรฐานดาวการเงินดีในพื้นดวงนะมักจะมีคู่ครองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์การเงินของเราด้วย เช่นอาจจะเป็นผู้ช่วยนะคะ เป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้อุปถัมภ์แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่า ดาวการเงินในพื้นดวงไม่ค่อยดีนะมันก็จะเสียทั้งในเรื่องของการเงินและความรักนะคะ การเงินนะเดือนนี้นะคะ ดาวพระเกตนะคะ เข้ากระตุ้นเรือนการเงินจากที่มีราหูเนี่ยล้วงทรัพย์อยู่แล้วนะคะ ก็มีดาวพระเกตไปกระตุ้นส่งผลในเรื่องของการเงินนะไม่ว่าจะเป็นเงินเข้าเงินออกรวมไปถึงดาวศุกร์นะคะ เป็นมหาจักรนะคะคำว่ามหาจักรเนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะต้องเข้าไปจัดแจงเรื่องทางการเงินผลประโยชน์มากหน่อย การโยกเงินไปทำอะไรต่างๆนะคะ การคิดวางแผนการที่จะต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้แต่ว่าไม่ใช่ง่ายๆนะเนื่องจากความเป็นมหาจักรเนี่ยกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะคะ ซึ่งอาจแสดงออกถึงความเหนื่อย ความโลดโผน ความไม่ธรรมดาในเรื่องการเงินนะคะ ดังนั้นใครที่มีเรื่องของการเงินการลงทุนณช่วงเวลานี้เนี่ยต้องเหนื่อยนะคะ ต้องลงมือทำต้อง active action นะถึงจะได้มันมานะคะ ถึงจะทำให้สำเร็จสมดังที่ตั้งใจได้นะคะ ไม่เป็นลักษณะของการเงินที่ได้มาแบบ ง่ายๆนะคะ เหนื่อยแล้วถึงได้นะคะ เหนื่อยแล้วถึงจะดี เหนื่อยแล้วถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ดาวพระเกตกระตุ้นเรือนการเงินนะคะ เล็งไปที่เรือนมรณะ ก็มีโชคมีลาภจากของเก่านะคะ ของศักดิ์สิทธิ์ของเดิมอะไรที่เป็นอะไรโบราณก็ได้ เป็นอะไรที่เป็นต่างประเทศก็ได้นะคะ รวมไปถึงก็กระตุ้นเรื่องของการหมุนเงินด้วยนะ มันก็ดึงเข้าดึงออกอะไรเงี้ย แล้วก็รวมทั้งดาวการเงินมีมาตรฐานเหน็ดเหนื่อย ดังนั้นก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องเงินนะคะ เรื่องผลประโยชน์ เรื่องตัวเลขงบประมาณนะคะ เรื่องอะไรเหล่านี้นะ จะเข้ามามีให้จัดการนะคะ แต่ว่าดาวพฤหัสนะคะ ยังคงให้ผลดีอยู่นะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภผลนะคะ ก็ถือว่ายังมีโอกาสก้าวหน้านะ ลงทุนต่อยอดนะคะ มีโอกาสที่จะได้เป็นกอบเป็นกำกลับมาเรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชคนะคะ ถือว่ายังอยู่ในเลเวลที่ดีกว่าลัคนาราศีอื่นนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสดาววินาศคือสิ่งที่ไม่คาดคิดนะ ได้มาเป็นลาภเป็นผลนะคะ เงินทองที่เอาไปต่อเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาได้นะคะ ตั้งแต่ดาวพฤหัสเนี่ยมาสถิตอยู่ตรงภพลาภผลนี้นะคะ ประมาณเดือนพฤศจิกายนปี 64 นะคะ ก็จะอยู่ในลาภผลนี้ไปจนถึงเมษายนนะคะ ดังนั้นเป็นโอกาสดีที่คุณจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของ ดาวพฤหัสนะ การลงทุนนะ เรื่องของการต่างประเทศ เรื่องของการเดินทางนะคะ เรื่องของผู้บริหารมองเห็นความสามารถนะ หยิบยื่นเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆมาให้ รวมถึงเรื่องของการลงทุนในอนาคตนะคะ มีเกณฑ์แนวโน้มนะคะ ราหูเนี่ยทับลัคนานะ ประมาณเมษายนนะคะ ย้ายจากเรือนการเงินเข้าทับตัวเรา เมื่อราหูทับเราส่วนใหญ่ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงของชาวเมษเนี่ย หลังเมษายนจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่จะต้องบุกเบิกอะไรใหม่ๆนะคะ หรือเป็นความเหน็ดเหนื่อยการฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมบางอย่างที่มันทำให้เราเนี่ยจะต้องโฟกัสนะคะ หรือว่าพยายามกับอะไรบางอย่างใหม่ๆนะคะ แล้วก่อเกิดเป็นความมั่นคงนะ ประมาณปี 66 นะ ดังนั้นปี 65 ที่เหลือนะ หลังจากเมษาทั้งปีชาวเมษก็ถือว่าจะเปลี่ยนบทบาท บางคนก็อยากจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยน สายงานนะคะ เปลี่ยนเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ เปลี่ยนเรื่องของสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างอาจจะมีเข้ามาได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการ offer โอกาส แต่ว่างานข้างหน้านั้นถือว่าไม่ง่ายนะคะ ก็จะต้องใช้ความสามารถอะไรเงี้ยพิสูจน์ตัวเองด้วยนะ และจะเป็น1ปีที่ค่อนข้างจะพลิกผันชีวิตชาวเมษนะคะ ไปเห็นผลชัดเจนที่แบบเป็นราชาโชคก็คือเป็นเรื่องของ ความดีงามโชคลาภการตั้งหลักตั้งฐานนะคะ ที่แบบมาเองนะ เพราะเป็นราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะคะ ประมาณปี 66 นะคะ ดังนั้นถือเป็นข้อมูลที่ชาวเมษจะต้องรับทราบไว้นะ เผื่อว่าใครมี plan นะคะ มีโปรเจกต์จะได้ทราบไว้นะคะ ไทม์ไลน์ประมาณนี้นะคะ สำหรับภาระเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะนะคะมาจากเรื่องของลูกนะคะ บุตรบริวารคนอายุน้อยนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการลงทุนนะ เรื่องภาระทางบ้านเรื่องของการดูแลสินทรัพย์ต่างๆของตัวเรานะคะ เพราะว่ามีดาวคู่ธาตุไฟนะคะ เล็งไปที่เรือนพันธุนะ คุณก็อาจจะมีเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของสินทรัพย์ ญาติพี่น้องนะคะ คนในครอบครัวมากหน่อย ในขณะเดียวกันดาวคู่ธาตุไฟไปอยู่ในเรือนการงานนะคะ ก็ถือว่าการงานจะมีเรื่องของโปรเจกต์โครงการใหม่ๆเข้ามามาก ถ้าคุณทำงานองค์กรหน่วยงานเขาก็จะมีโยนงานมาให้คุณมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณทำงานค้าขายก็ถือว่าดาวการงานในเดือนนี้มีตัวมากระตุ้นนะ คุณจะมีเรื่องของการลงทุนหมุนเวียนมากขึ้นนะคะ เรื่องการได้มาจ่ายไป แต่ในขณะเดียวกันดาวที่วิปริตในเดือนนี้นะคะ ก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์นั่นเองนะคะ การเงินเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องระมัดระวังในเรื่องการหมุนด้วย เพราะว่ามันจะมีเรื่องของความล่าช้าในบางจังหวะเข้ามาด้วย เพราะว่าดาวมันเดินไม่ปกติ เช่นอากะว่ามันจะเข้ามาตรงนี้มันอาจจะมีเลทเลื่อนไปได้นะคะ เรื่องของการทวงถามหรือการเก็บตังอะไรเงี้ยอาจจะยากหน่อยนึง อาจจะต้องไปหลายครั้งนะคะ การยื่นเอกสาร การติดต่อประสานงานเพื่อที่จะได้มาซึ่งผลประโยชน์ ก็มีแนวโน้มในเรื่องของการล่าช้ามาจากจุดอื่นๆ ก็ดีเลย์กันมาเรื่อยๆ อาจจะเป็นเรื่องขนส่ง เป็นเรื่องของเอกสาร เรื่องอนุมัติอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้เวลานะ มีเวลารอคอยด้วย เพราะว่าดาวคู่นี้นะคะ เมื่อมีการวิปริตแล้วดาวหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องการเงิน มันก็เลยอาจจะนะคะ ส่งผลในเรื่องการเงินผลประโยชน์นะ คือมีเข้ามา มีแนวทาง มีแนวโน้ม แต่ว่าจังหวะเวลาอาจจะไม่เป๊ะนะคะ ดังนั้นทำอะไรที่เป็นเรื่องการเงิน การรับจ่าย การอะไรเงี้ย ต้องเผื่อเวลาไว้สักนิดหนึ่งนะคะ เผื่อบวกลบนิดหนึ่งนะคะ สำหรับเรื่องโชคลาภนะคะ ก็ยังคงได้ดีอยู่นะ เพราะว่าดาวโชคลาภมาอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ก็มีเขาเรียกเหนี่ยวนำการเงินเข้ามา รวมทั้งมีดาวพระเกตก็ไปกระตุ้นเรื่องลาภผลแบบคาดไม่ถึงนะคะ เรื่องของอะไรที่เป็นความฝัน เรื่องของอะไรที่เป็นลางสังหรณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ย ก็อาจจะมาเกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์นะคะ สำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เนื่องด้วยดาวศุกร์เป็นมหาจักรนะคะ คนที่ เป็นโสดนะ ในเดือนนี้การที่จะตกลงปลงใจหรือ จะโฟกัสเรื่องความรักค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะ ไม่ง่ายไม่ธรรมดา หรือถ้าคุณมี การคบหากับคนที่ไม่ธรรมดา เช่นกว่าจะได้คุยก็ยาก กว่าจะได้เจอก็ยาก มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่คนที่มีครอบครัวนะคะ ถือว่าจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับคู่เยอะนะคะ คู่มีปัญหามาก แล้วก็บางครั้งก็พึ่งพาได้ในระดับหนึ่งนะ ถือว่า ดวงความรักเหน็ดเหนื่อยนะคะสำหรับชาวเมษในเดือนนี้นะคะ สำหรับดวงในครึ่งหลังมกราคมนะคะ เรื่องต่างๆก็ประมาณนี้ ทีนี้นะคะในปี 65 นะคะ เนื้อหาในเรื่องของดาวมฤตยูนะคะ ก็มีการยกย้ายนะคะ ชั่วคราวก็คือประมาณ 7 กรกฎาคมถึง 1 ธันวาคมปี 65 นะคะ ดาวมฤตยูนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะ รูปเหมือนวงกลมนะ บางคนก็บอกเป็นเลข0ลักษณะนี้นะคะ ก็จะปรากฏอยู่ในพื้นดวงของทุกคนถ้าเกิดผูกดวงนะ มีเวลาเกิดนะคะ ดาวมฤตยูเป็นตัวแทนเรื่องของความผันผวนเรื่องของความเปลี่ยนแปลงบางตำราก็ว่ามันเป็นถึงขั้นว่าเป็นดาวอาเพศเมื่อเข้าไปอยู่ในภพเรือนใดก็จะทำให้ภพเรือนนั้นนะคะได้รับความเสียหายนะคะสำหรับปัจจุบันนะคะของพวกเราเนี่ยชาวเมษนะคะดาวมฤตยูนะคะทับลัคนาพวกเราอยู่นะคะทำให้ในช่วง6 ปีที่ผ่านมานะคะของชาวเมษเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับตัวเองบางคนก็เป็นความผันผวนในเรื่องของคู่ครองความรักได้ด้วยนะเรียกว่าหาความมั่นคงแน่นอนหรือมีความสุขแบบ 100% กับเรื่องความรักไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะรวมไปถึงเรื่องของ คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นอกจากนี้นะคะดาวมฤตยูทับลัคนาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่อาจจะได้เข้าไปสู่วงการอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนนะหรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้นะสำหรับชาวเมษนะคะสำหรับในช่วง 7 กรกฎาคมถึง 1 ธันวาคมดาวมฤตยูจะเข้าสู่เรือนการเงินของเรานะคะเรียกว่าพอราหูออกนะมฤตยูก็เข้าแทนนะคะดังนั้นก็เข้าสู่เรือนการเงินของพวกเรามีเรื่องความเปลี่ยนแปลงในกระเป๋าตังค์นะคะดาวมฤตยูอันเนี้ยก็คือจะอยู่ชั่วคราวในช่วงเวลาที่บอกนะแล้วก็จะมีการย้ายจริงนะคะในช่วง 8 มีนาคม 66นะยาวไปจนถึงปี 2572 เลยนะคะดังนั้นช่วงจังหวะที่เขาย้ายชั่วคราวนะชาวเมษต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ ดาวมฤตยูในเรือนการเงินนะคะก็เหมือนนะมีรูปวงกลมนะเปรียบเสมือนรูอยู่ในกระเป๋าตังเรานะคะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะเหมือนเราหย่อนเงินลงไปเงินมันก็จะแบบมีที่ไปนะคะบางคนต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจการลงทุนแบบที่เงินหมุนนะคะเงินจะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะเงินจะวิ่งไปวิ่งมานะคะเก็บเป็นตัวเงินเนี่ยได้ยากนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการนำเงินเก่ามาใช้นะคะลงทุนมีแพลนทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ดาวมฤตยูในเรือนการเงินต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของนะคะมรณะเพราะว่ามันเล็งไปที่เรือนมรณะค่าใช้จ่ายนะคะเข้าสู่สภาวะที่มีค่าใช้จ่ายรายจ่ายประจำมากนะคะต้องรับผิดชอบเรื่องทางการเงินมากขึ้น รวมไปถึงนะคะ ก็อาจจะมีโชคลาภแปลกๆอยู่กับการเงินนะ ถ้าการงานของคุณหรือสิ่งที่คุณลงทุนนะ มันเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ เทคโนโลยีนวัตกรรมนะ มันก็จะส่งผลดีในเรื่องการเงินนะคะ ดังนั้นถ้ามันเกี่ยวข้องแนวๆเนี้ย มันก็นำเงินเข้า แต่ในส่วนคุณสมบัติของเขาส่วนใหญ่คือเงินก็จะแบบไปๆมาๆ เรื่องของมีได้หมดได้นะคะ มีแล้วก็เอาไปลงทุนนะ แล้วเดี๋ยวก็มีกลับเข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้ บางครั้งนะคะ เป็นเรื่องของความผันผวนทางการเงินที่จะเกิดขึ้นนะตลอดเวลาที่ช่วงดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะคะ ถามว่าต้องระมัดระวังอะไรก็ลงทุนอะไรต้องรอบคอบนะคะ อย่าถึงขั้นแบบ all in ใส่ทั้งหมดลงไปในการลงทุนหรือคาดหวังกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เนื่องจากต้องกระจายความเสี่ยงนะคะ หรือถ้าคุณมีลักษณะของการที่มีแนวโน้มนะที่จะมีค่าใช้จ่ายหรือภาระระยะยาวก็ต้องคำนวณให้ดีนะ หาความมั่นคง stable ของเราให้ได้ก่อนถึงจะกล้ารับภาระอะไรยาวๆนะคะ แต่ข้อดีก็คือมันก็เป็นเรื่องของแนวโน้มที่เราจะเข้าสู่วงการธุรกิจนะสำหรับบางคนจะเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเป็นหน่วยงานองค์กรเนี่ยจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนั่นคือก็ถึงช่วงจังหวะที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นนักลงทุนนะคะ โดยเฉพาะนะคะผู้ที่เกิดนะคะช่วงตุลาคม 2524 ถึงกุมภาพันธ์ 2531 คุณจะมีดาวมฤตยูอยู่ตรงที่กระพริบเนี่ยนะคะ หรือใครที่เคยผูกดวงแล้วนะไปเอาใบดวงมาดูว่าคุณมีเครื่องหมายดาวมฤตยูอยู่ตรงบริเวณที่กระพริบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีนะคะก็คือคุณก็จะมีมฤตยูทั้งจรและเดิมเล็งกันนะคะ ส่งผลในเรื่องของความผันผวนทางการเงินนะทั้งบนและล่างนะคะ ดังนั้นเรื่องที่ให้ข้อมูลไปคุณก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมากกว่าปีอื่นๆนะคะ ข้อมูลเหล่านี้นะมันก็เป็นข้อมูลที่แบบเป็นข้อมูลแบบกว้างนะคะ เนื่องจากมันไม่ใช่ข้อมูลรายบุคคลดังนั้นข้อมูลนะคะ เน้นย้ำไปเพื่อเรื่องของการให้ความรู้การระแวดระวังนะ ไม่เน้นไปที่เรื่องของการวิตกกังวลหรือว่า เครียดจนเกินไปนะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะถ้าเราทราบอย่างนี้ก็ระมัดระวังให้มากถ้าจะคิดลงทุนอะไรเยอะๆใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าในช่วงเมษายนนะคะที่ดาวราหูจะมาทับลัคนาส่วนหนึ่งนะคะราหูให้ลาภจริงแต่ราหูเนี่ยก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของความโลภเรื่องของอะไรที่เราไปโฟกัสก็ได้ด้วยดังนั้นเรื่องของความโลภผลประโยชน์นะคะก็ต้องมาควบคู่กับเหตุผลด้วยนะคะสำหรับเนื้อหานะคะประมาณนี้นะคะดวงครึ่งหลังมกราคมรวมถึงเนื้อหาพิเศษนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ